สวัสดีค่ะ วันนี้ไกด์ตาต้าพาเที่ยวชมจวนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายหลังเก่านะคะ ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย จะอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลเมืองหนองคายค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมด้านในนะคะ
ค่ะ เป็นอาคารทรงปั้นหยาสองชั้น มีความเก่าแก่และสง่างาม เป็นสถาปัตยกรรมโคโลเนียลศิลปะผสมผสานฝรั่งเศสและเวียดนามนะคะ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย สร้างสมัยพระปทุมเทวาภิบาล เป็นข้าหลวงประจำจังหวัดหนองคาย ก่อสร้างเสร็จในพุทธศักราช 2472 เพื่อต้อนรับข้าหลวงใหญ่ฝรั่งเศสแห่งสปป.ลาว ให้สมฐานะประเทศเอกราชค่ะ เราไปชมด้านในกันนะคะ ห้องแรกเมื่อเข้ามาด้านในจะได้พบกับห้องโถงกลาง คาดว่าน่าจะเป็นห้องรับแขกค่ะ ห้องถัดไปจะเป็นห้องทำงาน ปัจจุบันจะเป็นห้องจัดแสดงรูปภาพของผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ตั้งแต่ท่านแรกจนถึงปัจจุบันค่ะ จวนผู้ว่าแห่งนี้ก่อสร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2472 ในสมัยพระปทุมเทวาภิบาลค่ะ ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดคนที่ 4 ของหนองคายค่ะ ห้องถัดมาคาดว่าน่าจะเป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ ถัดมาจะเป็นส่วนในของห้องนอนชั้นล่างค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศในชั้น2กันบ้างนะคะ ในส่วนของชั้นบนก็จะมีห้องนอน จะมีทั้งห้องใหญ่และห้องเล็กค่ะ ซึ่งแต่ละห้องจะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่แยกจากตัวห้องนอนนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2โซน ในโซนของห้องอาบน้ำกับห้องส้วมค่ะ ห้องถัดมาเป็นห้องจัดแสดง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาจังหวัดหนองคายค่ะ ค่ะไกด์ตาต้าก็เก็บภาพบรรยากาศซึ่งเป็นภาพนิ่งนะคะของจวนผู้ว่าหนองคายมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเปิดให้ชมทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวจังหวัดหนองคาย แวะมาชมจวนผู้ว่านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกับไกด์ตาต้าในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย